ครับร้านน้ำเพิ่มเก่าเพิ่มไปอยู่ภูเก็ตหาดในหานเหมือนเดิมนะครับผม ไปตั้งนานแล้วทรัพย์ไสว
ใช่
ชิ้นทอด
การทำมาตามว่า ไม่ไหวรถ ไอ้ทีเนี้ยเด็กไม่สบายอ่ะพี่เขาไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนภาพรแล้วนะไปหาหมอขุนทีก็ได้หมอแอมก็ได้
แล้วก็มีตามสั่งนะครับตามป้ายเลย เดี๋ยว
เหมือนกันที่หานี่ไงที่หาหมอสุขุมทีตรงข้าม
เอากินเนี่ยคุก
เยื้องๆกับหมอนภาพร
มีข้าวด้วยหมูยอด้วยนะลองเส้นแบบล็อบสเตอร์ครับผมสไปซี่
ใช่อยู่ตรงบ่อน จะเป็นหมอแอมอ่ะเบียร์พาไปฉีดล่าสุดไป
ลองน้ำเดือดเลย
ก็พร้อมกันเลยครั้งเดียวหมอบอกจะได้เจ็บครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องมาเจ็บหลายครั้ง
ซิมก่อนปรุง
แล้วก็จะนับเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบมันจะฉีดพร้อมกันตลอดเลยเราก็จะได้ไม่ต้องมาหลายครั้ง
แซ่บมากครับผม
อืม
เพราะว่าจะได้เว้น
เพราะว่าคุณไม่เพราะว่ายังไง
เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็น2แล้วก็4 สมมุติว่าถ้าพี่ก๊อฟจะฉีดวัคซีนเสริมแล้วไม่พร้อมกันมันก็จะนับเดือนเลยทีเนี้ย
เราก็หก ใช่
มันก็จะเหนื่อยเราด้วยเวลาเราไป
อย่างเช่นว่าเดือนนี้พี่เขา 6กับ8เนี่ยจ้ะ2
วัคซีนหลัก
เดือน 4 เดือน
ไม่เรียนจานเลยเนาะ
6 เดือน
จ้า4 เข็ม
IPD อ่ะ IPD เข็มสุดท้ายคือตอน หนัก IPD นี่คือเป็นอะไรที่ต้องเรียกนะคะคุณแม่ ติด
โอ
เพราะว่า
้ ฝีมือแล้วครับวันนี้
ตัวหนักไปแล้ว
พริกแห้งด้วย
กะเพราซาดิส
เขาซาดิส
เผ็ดเผ็ดไปคุณแขกถ้าซื้อล่าสุดที่มันออกมาคือ RSV
เดี๋ยวลองฝีมือใหม่ครับผม สับ แท่นเพิ่มดีกว่าครับ
ไวรัส วัคซีน RSV เข็มละ
ซุปเราเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเดือดๆ
20,000 ถ้าเราไม่ฉีดก็ไม่เป็นไรนะพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับผมมาลองกะเพราก่อนเลยครับ
ใช้6 เดือน
สมมติว่าถ้าคือหกมันก็มากคือ6
หมูกรอบชิ้นสวยมากเลย
เดือนแรก ก็ตก
นะครับบอกเขาซาดิสไหม
เนี่ยพี่ก๊อฟชุดเนี่ยไอยูมันใส่ไม่ได้
จะไปที่นึงกลับมากครับผม
ไอยูใส่ไม่ได้
มันติดขาขามัน
หรอใช่ติดขา
กะเพราหอมรุนแรงแบบ
ยาว
ใส่ไม่ได้ตอน
ขามันสั้นขามันสั้น
ไอยุนไอข่าวยังใส่ได้
กินกะเพราชัดเจนแล้ว
ไอยุนใส่ไม่ได้
4 โลหรือเปล่า
ซี่เลยล่ะ
เออเพราะว่าเสื้อผ้าเด็กนิวบอร์น
รสชาติถูกใจเลย
3 กิโลก็จะแน่นหน่อยถ้า4 กิโล
มันจะแน่นๆตันๆก็หน่อย
จับมากมายอาหาร
ทีนี้ก็จะเป็นเหมือนไอ้สิงยุงกัดยุงกัดนิดๆหน่อยๆเอาแล้วจมกันแล้วแบบนี้ จริงๆพี่ก๊อฟมันจะมีทุกฤดู
เน้นๆ
เมื่อวานก็ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่สบายน้ำมูก ก็เลยไม่ได้ไป
ข่าวยังว่าไงเดี๋ยวนี้เบารู้เรื่องเดี๋ยวนี้
ทีนี้ข่าวรู้เรื่องไหม
ชอบมากรสชาติผมมักแล้วครับผม
บอกอาการไม่ได้จริง
แบบหวานๆนัวๆแบบ
เราต้องเจอลูกดิน
นอนทับแขนแต่ของแขนไว้
เหมือนกับข้าวในเมืองเลย
ไม่รีบพาไปหาหมอยกแขนขึ้นไม่ได้
ยกแขนขึ้นซ้ำ
นอนอยู่อย่างเงี้ย
เนื้อ ตุ๋นดีมาก แหมนุก น้ำซุปนี่เป๊ะแซ่บมากครับผม ดอก อื้อหือ หอม ใบไม่สนเลย อาจจะทำเป็นเกาเหลาข้าวเปล่าให้ดูครับผม เกาเหลาข้าวเปล่าแบบก๋วยเตี๋ยวแบบ น้ำซุปขั้นเทพ บอกเลย เนี่ยต้องมีแบบนี้ด้วย โอ้โห โอ้ย เสือโดให้เราตื่นมันจับเลยครับ แสบมากไม่มาหลับ คำเดียวเลยอืดได้ที่ยังก็มี อิ่มก้นต้ม หวาน ต้องหิวจัดๆด้วยครับโรงเรียนใดแบบกลืนทั้งเส้นยุบไปเลย
2 โล ใช่ประมาณ100 กว่าบาท100
ลองแบบฝรั่งนะครับ ขนมปังแข็ง มีคาราเมลหวานๆด้วย บวกกันเลย
นั่นนี่ป้ามาบอกป้ารอไปเข้าห้องน้ำป้ามาบอกป้ารอไปเข้าห้องน้ำ